ประธานสภาเทศบาลพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ และกลุ่มเสี่ยงที่รับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มสามที่วัดดอนชัยค่ะ
นายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมทำการแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยง และผู้ที่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางโรงพยาบาลแม่สอดได้ร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่น กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ป้องกันการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในหลายจังหวัด โดยทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความห่วงใยในสุขภาพของผู้สูงอายุ และพี่น้องประชาชนในชุมชน ยี่สิบ ชุมชน จึงได้จัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการออกหน่วยกับทางโรงพยาบาลแม่สอด ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ป้องกันการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ และผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ ได้มีการซักถามอาการพร้อมกล่าวให้กำลังใจ และทำการมอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุ และผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามดังกล่าวด้วย
นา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 
น้ำมูกไม่ไหลไอจะไม่มีอุณหภูมิร่างกายและสามสิบเจ็ดดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำไมฉันละมันก็วนก็วายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
อยากโดนกักตัว กังหัวใจไว้ในใจของเธอ เพื่อลดอาการพร่ำเพ้อที่ใจอยากเจอและคิดถึงเธอผู้เดียว
อยากโดนคุมขัง ขังเดียวเอาไว้ในใจให้ฉันเพียวเพียวเมาจองหมดใจไม่ให้ใครมาเอี่ยวเพราะจองคนเดียวทั้งใจ
Just one two three อ่ะเช็คอินเลยดีไหมขอเข้าไปกักตัวข้างในสิบสี่วันคงยังไม่หายแต่เราฉีดไปเลยดีไหม มาหมดเลยดี ไหมหมดทั้งหมดสี่ห้องหัวใจไม่ใครมาวนมาวาย Say goodbye ให้มีแต่ฉัน ให้มีแต่ฉันคนเดียว ชิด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 อ้าวใครอะ ลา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  ลาลา ลาลา
สนใจมากักตัวห้องเราเปล่า